มันไงครับน้องเหมียวเหมียวโอ้น่าสงสารจังเลย
ไม่สินะมันเชื่องน่ะ
อ๋อ เหมียวว่าไงลูก
เสียงมันไม่มีเสียงมันไม่มีเธอเอาถุงหนาๆมาใส่ไปสิ
อืม
นี่มันมีเนื้อมีหนังมาแล้วอ่ะ
โอ้ ค่ะ โอ้อยากเลี้ยงแต่พี่ชายไม่ให้เลี้ยง
มันไม่ได้เลี้ยงเสียงดังเราเลี้ยงอยู่ในห้องคนอื่นเขาเลี้ยงเยอะแยะ
อืม โอ้เลี้ยงเยอะแยะโอ้เดี๋ยวแม่หาเดี๋ยวหาคนเลี้ยงนะ
ไอ้นั่นมันเลี้ยงทั้งสามทั้งของมันเลี้ยงแม่ลูกอ่อนนะ
อืม น้องเหมียวเอ้ย
เธอไปทำบุญมาแล้วบวชพระองค์หนึ่งน่ะ
หนู
แมวมันเก้าชีวิตนะเธอสงสารมันน่ะ
โอ้ หนูแต่พี่ชายหนูเขาไม่ให้เลี้ยงค่ะป้า
รู้นะอย่าให้มันตามนะ
อืม อื
โดนรถชนนะ
ม ค่ะ
มันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ยน่าสงสารเมื่อเช้าก็เอาข้าวมาให้กินเอา
อ๋อว่าไงลูก
อาหารเปียกเช็ดตัวให้
เดี๋ยวหาคนเลี้ยงให้นะ
อยู่ให้เป็นนะลูกแล้วไอ้นั่นมันชอบมากัดลิงมูจิอ่ะ
อืม
เอาผ้ามาปูให้มันนอน
อืม
มันก็รู้ของมันอ่ะแต่มันก็คอยหลบคอยหลีกตัวใหญ่อ่ะ
อืม หนูอยู่นี่ลูกอืม อืมจ้าจ้าเออลงมานะครับ
นะมันจะตามนะระวังนะ
อืม อืมไงลูกอืม
แล้วแมวใหญ่จะมากัดมัน
มีใครอยากได้น้องตัวนี้บ้างไหมคะ อืม น้องน่าสงสารมากเลยใครอยากรับเลี้ยงหนูบ้างคะ แม่ก็อยากเอาหนูไปเลี้ยงเนาะเก่งพี่ชายไม่เอา เขาไม่ให้เลี้ยง มีใครเมตตาสงสารหนูบ้างไหม หนูโชคดีเนาะที่มีป้าคนนั้นน่ะป้าที่พูดกับแม่เมื่อกี้เนี่ยเขา เอาข้าวเอาน้ำมาให้หนูกินอืมน่าสงสารจังเลยลูกเอ้ย อืม อย่างนี้มีทั้งหมาแมวเยอะแยะ อืมแม่ก็อยากเลี้ยงหนูเนาะอืม ให้สง ขอรับหนูไปด้วยหน่อยนะคะ อืม หนูหอมมากเลยลูกอืม